แรกวันนี้นะคะเราก็จะไปติดตามสถานการณ์โควิด -19 กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะคะก็มีกิจกรรมนะคะในช่วงของวันที่ 11 ถึง 15 มีนาคมนี้นะคะโดยการเปิดรับพี่น้องจิตอาสามาร่วมกันทำหน้ากากผ้านี่แหละนะคะเพื่อที่จะจัดแจกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่เราทราบกันนะบางพื้นที่ก็ยังขาดแคลนกันอยู่คนก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเราน่าจะมีส่วนร่วมกันได้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็มียอดสั่งซื้อนะคะหน้ากากผ้าเนี่ยนะคะเข้ามามากกว่า 20,000 ชิ้นแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณปานิสาเขื่อนแก้วภากูลรายงานค่ะ
นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดกิจกรรมพม.อาสาร่วมทำหน้ากากผ้าสู้ไวรัสโควิด -19 เพื่อให้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และจิตอาสาทั้งเด็กเยาวชนสตรีคนพิการผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมในการทำหน้ากากผ้าที่เย็บด้วยมือเมื่อทำเสร็จแล้วสามารถนำกลับบ้านเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวและอีกส่วนหนึ่งนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ต้องการต่อไป ทั้งนี้กระทรวงพม.ได้เตรียมเจ้าหน้าที่ผู้มีความรู้เพื่อสอนการทำหน้ากากผ้าสำหรับผู้ใหญ่และเด็กและวัสดุอุปกรณ์รวมทั้งจักรเย็บผ้า
เข้ามา
นางลักษณาอิสลางกูลณอยุธยา
ที่เรามีนะคะ ถ้าเป็นเบื้องต้น
ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีให้ข้อมูลว่า
เราก็หนึ่ง ผู้ที่มี เขตอะไร ก็คือก็ จริงๆแล้วในจริงๆแล้วว่าประชาชนนะคะ
ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เป็นหนึ่งใน 8ศูนย์เรียนรู้ที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศ8แห่ง
สามารถที่จะ เป็นการทำด้วยมือง่ายมากเลยค่ะ
ได้รับมอบหมายให้ร่วมกันเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนทั่วไปและประชาชนจิตอาสาในการผลิตหน้ากากผ้าตามนโยบายของพม.โดยเฉพาะที่ศูนย์เรียนรู้จังหวัดนนทบุรีได้มีการคิดค้นและผลิตหน้ากากผ้าแบบ3จีบที่นำกลับมาซักได้และเปลี่ยนใส่กระดาษเช็ดหน้าเพื่อเพิ่มชั้นกรองอากาศได้
ก็เอาอันใหม่ให้จิตอาสาให้กับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ รวมถึงประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมกันนะคะ เย็บหน้ากากอนามัยแบบมือนะคะ ที่เป็นแบบผ้าเพื่อที่จะให้หน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง ให้เพียงพอสำหรับบุคลากรทางการแพทย์พยาบาล หรือผู้ป่วยหรือผู้ที่มีภาวะความเสี่ยงนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้โดยการใช้หน้ากากแบบผ้านะคะ
อืม
ด้านนายวินัยเก่งสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.
โอเคนะ สวย
ให้ข้อมูลว่าขณะนี้ศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการหรือในนามโรงงานปีคนพิการสากล
สเปคข้างบนข้างล่างมันเพราะมันออกแบบ ไม่ได้รถประจำตำแหน่งที่แต่ละคนก็ต้องจอดอยู่อย่างนี้ไง
กำลังเร่งผลิตหน้ากากจากผ้าขาวม้า เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าที่มียอดสั่งซื้อมากกว่า 20,000 ชิ้น
ถ้ามองดูทั่วไปก็หลายคนก็มาถามว่าไหนพิการ เหมือนกันก็
มันเป็นทางเลือกนะจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิตหลักอย่างที่พูดแต่เราก็ช่วยทางเลือกในภาวะที่มันก็หายากนะ
ที่เอาให้ดู ที่หยิบมา
แล้วก็ว่าไอ้ผ้าของเราเนี่ยก็ ช่วยเสริมได้พี่น้องคนพิการเราก็มีกำลังใจที่จะผลิต แล้วก็มีความภูมิใจด้วยนะว่าตอนนี้ทางศูนย์เราก็มีชื่อเสียงมีมาออเดอร์มาเยอะ ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
สำหรับหน้ากากผ้าที่ผลิตโดยคนพิการมีเอกลักษณ์เป็นลายผ้าขาวม้าซึ่งมีลวดลายความสวยงามตามธรรมชาติของผ้าเป็นปกติอยู่แล้วปัจจุบันทางโรงงานปีต้องเร่งผลิตเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนที่มีความต้องการในราคาชิ้นละ30
ต้นทุนวันแรกที่เขาจะสร้างโรงงาน
บาทสามารถใส่ได้2ด้านซักได้รีดได้และนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกคนพิการสามารถผลิตได้700ชิ้นต่อวัน ทางนี้ผู้ที่สั่งซื้อไม่เพียงแต่จะนำไปใช้ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังเป็นการอุดหนุนคนพิการเพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ปานิสาเขื่อนแก้วพากูลไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะในเรื่องของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะที่ออกมาทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกันในครั้งนี้ในห้องส่งของเรานะฮะมีตัวแทนจาก2หน่วยงานมาร่วมพูดคุยกันนะฮะท่านแรกก็คือท่านผอ.วินัยเก่งสุวรรณนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะมาพร้อมกับท่านผอ.กุรุพินสิงห์น้อยค่ะเป็นผู้อำนวยการกองคุ้มครองและพัฒนาอาชีพกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะสวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ ค่ะและในขณะเดียวกันนะเราก็ได้รับเกียรติจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็คือท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีจุติคะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะในส่วนของทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะท่านให้นโยบายในการรับมือโควิด -19 ยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็คือ เราก็ต้องพยายาม ให้ประชาชนเนี่ยพึ่งตนเองด้วยนะครับไม่ใช่รอ ความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียวเพราะว่าวันนี้ก็ทราบแล้วว่าหน้ากากอนามัยที่มีเนี่ยก็จะต้องนำไปใช้ในโรงพยาบาลแล้วก็หมู่แพทย์พยาบาลก่อนนะครับฉะนั้นเพื่อเป็นการให้ประชาชนนั้นคลายกังวล ก็สามารถผลิตผ้าตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อป้องกันตนเองได้
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยบอกว่า ฝึก อาสาสมัครทั้งหลายทั่วประเทศเนี่ยนะครับให้เย็บเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ให้เย็บเรื่องจักรอย่างเดียวนะครับเราฝึกเย็บมือด้วยเพราะคนที่ไม่มีจักรอยู่ที่บ้านจะได้ทำได้แล้วก็เอาไปกระจายนะครับว่าหมู่บ้านใครหมู่บ้านคนนั้นชุมชนใครชุมชนนั้นก็แยกกันไปทำครับเพื่อกระจายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ประชาชนจะได้มีความมั่นใจว่าของเขาสะอาดของเขาดีที่เขาทำได้ด้วยครับ
อืม อืม ค่ะโดยศักยภาพของหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในกำกับดูแลของพม.เราอะนะคะท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายแต่ละกรมยังไงบ้างคะให้ใครไปทำยังไงทำกับกลุ่มเป้าหมายไหนบ้างคะท่านคะ
ครับ คือให้เป็นเรื่องของจิตอาสาเป็นหลักด้วยนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ว่าเรามีอาสาสมัครพัฒนาสังคมวันนี้แสนกว่าคนทั่วประเทศ
อือฮึ
ฉะนั้นที่แสนกว่าคนเนี่ยมีครูกอครูขอที่เป็นเนี่ยแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็ไปขยายความรู้ต่อนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้การผลิตนั้นนะกระจายอย่างทั่วถึงแล้วก็สามารถช่วยได้เยอะครับเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเผื่อทั้งระบบทำได้ประมาณวันทำด้วยมือนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ประมาณวันละ 20,000 ก็ถือว่า
อือฮึ
ช่วยทางชุมชนได้เยอะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาทำของครอบครัวเขาเสร็จแล้วเขาจะทำเผื่อ ญาติเขาทำเผื่อในชุมชนเขาด้วยครับเป็นการแจกนะครับไม่ได้เป็นการขาย
ค่ะ
ของคนพิการนั่นก็คือเขามีอาชีพของเขาเองซึ่งจะเป็นรายได้พิเศษซึ่งก็
อืม ค่ะ
ขอบพระคุณมากแต่ในส่วนของที่อาสาสมัครไปทำเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมก็หางบประมาณมาซื้อวัตถุดิบนะครับแล้วก็มีครูอาสามาสอนแล้วก็จิตอาสาก็มาเรียนกันไปครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าเป็น
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าวันนี้ ได้มากกว่าที่คาดไว้คือคนไทยรักกัน
อืม
คนไทยหันมา
ค่ะ
ห่วงใยซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยกันนะครับทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าอยากให้ทุกคนปลอดภัยอยากให้ช่วยกัน
อืม
สู้เรื่อง โรคระบาดไข้หวัดก็ฉะนั้นก็ผลตอบรับก็ดีเกินคาดนะครับ
ค่ะเรียกว่าคิดถึงคนอื่นด้วยนะคะอย่างโครงการจิตอาสาที่พม.เราทำนะคะช่วงวันที่
ใช่ครับ
11 ถึง 15 มีนาคมนี้จะเป็นเฉพาะพื้นที่ที่กระทรวงไหมคะท่านหรือว่าเป็นไปตามกรมต่างๆของกระทรวงด้วยคะท่านคะ
จริงๆแล้วกระทรวงเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมซึ่งมี 400 กว่าแห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ได้เริ่มไปแล้วนะครับโดยที่มีครูกอครูขอไปแล้วก็มีอสม หรือว่าสาธารณสุขอำเภอไปให้ความรู้ในเรื่องการทำอนามัยที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ได้ทำแต่เสาร์อาทิตย์มาแล้วแล้วก็เมื่อมีอาสาสมัคร มาร้องขอว่าในส่วนกลางอยากให้ช่วยทำด้วย ก็เลยทำขึ้นมานะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้พุธพฤหัส
อืม
แล้วก็
ค่ะ
พุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ถ้าเผื่อมีคนสนใจต่อนะครับแล้ววันนี้ก็มีครูอาสามาหลายท่านจากหลายแห่งและครูอาสาก็น่ารักมากเอาจากของตัวเองมาซื้อวัตถุดิบมาเองด้วยนะครับ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นการที่กระจายไปอย่างทั่วถึงนะครับ
ค่ะแสดงว่าคนที่จะ
อันนี้คนที่มีความชำนาญมากๆนี่คือของกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับก็
ค่ะ อ๋อ
มีอยู่ประมาณ 1,300 คนนะครับที่จะสามารถช่วยให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุท่านน่าจะเย็บผ้ามาหลายปีมีประสบการณ์เชี่ยวชาญกว่าใช่ไหมคะ
ก็มองงั้นนะครับเมื่อเช้าไปคุยกับผู้สูงอายุที่เป็นจิตอาสามาอายุ 84 บอกว่าครั้งสุดท้ายที่ยายเย็บเนี่ยตอนยายอยู่มัธยม
ค่ะ
ไม่ได้จับมานานแล้วแต่ว่าก็ตอนแรกก็
<laughs> อ๋อ
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับเสร็จอันของท่านเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็บอกเดี๋ยวจะเย็บไปอีก4 อันไปฝากที่บ้าน
เออ
ผมว่าแค่ความสุขของท่านก็คุ้มแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านมีความรู้สึกว่าท่านได้ให้ความคุ้มครองคนในบ้านด้วย แล้วผมก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วพอเสร็จแล้ว5
อืม
คนครบแล้วทำไงครับเนี่ย
ค่ะ
ก็จะให้เพื่อนบ้านคนอื่นเขาต่อไปด้วยก็ห่วงเขาเหมือนกัน
โอ้ดีจัง
ผมก็เลยว่านี่แหละครับแล้วก็แกก็บอกว่าดีกว่ายายนั่งอยู่เฉยๆมาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ท่านผมก็ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรหลายอย่างที่สังคมไทยมีแล้วก็ได้มีโอกาสรื้อฟื้นยามวิกฤต
อืม
เขาบอกว่าในทุกๆวิกฤตนั้นก็มีโอกาสเสมอฉะนั้นก็
ค่ะ
อยากให้คนไทยใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ครับ
เรียกว่าร่วมกันทำหน้ากากผ้าแต่ได้มากกว่าหน้ากากผ้านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะคนที่มาร่วมกิจกรรมนี่คือไปแต่ตัวได้เลยนะคะพวกอุปกรณ์ทุกอย่างทางกระทรวงเราเตรียมให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ส่วนใหญ่หัวใจจะนำมานะครับแล้ว
<chuckles>
ก็ตัวมาที่กระทรวงนะครับมาด้วยหัวใจเลยแล้วก็มีของทุกอย่างให้ครบครับรวมทั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ไปล้างมือแล้ว ก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่มือนะครับก่อนกลับก็ให้ไปล้างมือแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้ออีกครับวันนี้ก็กรมสรรพสามิตโรงงานสุราก็นำเจลมามอบให้200
อืม ค่ะ โอ้ดี
ขวดนะครับก็มาดูแล
อ๋อ
ให้มาสะอาดจริงๆนะครับคือไม่ใช่สักแต่ทำ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ดีค่ะเราเน้นคุณภาพด้วยนะคะค่ะท้ายสุดนี้นะคะอยากให้ท่านรัฐมนตรีจุติได้ฝากกับพี่น้องประชาชนนะคะในการร่วมกันผ่านวิกฤตโควิด
ครับผม ครับ
-19 ครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยกันเชิญเลยค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ ก็ฝากขอบพระคุณคนไทยทุกคนนะครับที่มีความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองนะครับผมว่าสิ่งที่ได้มากกว่าหน้ากากคือหัวใจคนไทยที่รักและก็ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ
อืม
และอยากจะให้ขยายนี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่วิกฤตอันนี้เท่านั้น
ค่ะ
ประเทศไทยถ้ารวมกันสู้อย่างนี้ประเทศไทยจะไม่แพ้ใครละครับ
อืม
ประเทศไทยสู้ได้ทุกประเทศนะครับเพราะประชาชนมีคุณภาพและประชาชนได้เข้มแข็ง
ค่ะ
สำคัญคือให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ
และผมคิดว่าจะเป็นผลออกมาที่ดีมากสำหรับสถาบันครอบครัวสำหรับความรักความเข้าใจและก็มีความอ่อนโยนมีไมตรีกันครับเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าหน้ากากและสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันทุกคนนะครับทั้งเรื่องของ สุขภาพจิตและก็สุขภาพกายด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์อย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่เป็นในส่วนของนโยบายภาพใหญ่นะคะหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีจุติได้กล่าวไปแล้วนะต้องถามกับทั้งสองผอ.คือต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดพม.เนี่ยมีเยอะนะคะที่จะออกมาช่วยกันทำครั้งนี้แต่ว่าในส่วนของคนพิการเนี่ยหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหพี่น้องคนพิการเราจะลำบากไหมในการมาช่วยทำจะทำได้มากน้อยขนาดไหนแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยทำได้เยอะกว่าพวกเราอีกใช่ไหมคะดำเนินการยังไงไปบ้างคะท่านผอ.วินัยคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางรายการ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านในกรุณานำเรียนไปแล้วว่าในส่วนของคนพิการโดยเฉพาะที่ศูนย์เนี่ย
ค่ะ
อาจจะต่างจากที่ท่านรัฐมนตรีที่ให้อาสาสมัครมาทำ
ค่ะ
เพราะภารกิจนี้มันเป็นภารกิจของศูนย์มาแต่ไหนแต่ไร
สร้างงาน
เรา สร้างงานเราส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องคนพิการมาทำงานในโรงงานปีคนพิการสากลเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นอยู่เนี่ยเราก็ทำมา2 ปีที่แล้วแล้ว นะฮะ
ค่ะ
พอมาเจอ
ทำก่อนโควิดมาอีก
ใช่ฮะพอมาเจอภารกิจเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังดำเนินการอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่เพิ่มจำนวนตามลูกค้านะครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วในรายการว่าตอนนี้ยอด
อ๋อ
ก็ 20,000 กว่าชิ้นนะครับ
แล้วกำลังผลิตเราต่อวันนี้ได้กี่ชิ้นคะโรงงานนี้
ก็สั่งจอง ตอนนี้อยู่ที่700ครับ700 ชิ้นต่อวัน
700ชิ้นต่อวัน
ครับ
อ๋อนี่ถ้าเกิดคนสั่งเยอะๆนี่เรามีสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกไหมคะ
ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ได้ถึงวันละ1,000ครับ
วันละพันอันนี้ทำโอทีกันด้วยไหมคะ
<laughs> ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่ดึกมาเช้าพอสมควรนะครับ
อ๋อ เข้าใจต้องสู้
ครับ
นะไปด้วยกันแต่ว่าต้องเรียนนะท่านผู้ชมในโรงงานนี้นะคะตัวของเจ้าหน้าที่ตัวของพนักงานโรงงานก็คือพี่น้องคนพิการ นะคะเขาพิการยังไงบ้างคะกลุ่มคนพิการที่มาร่วมทำมี
ครับ
พิการด้านการพูดกันได้ยิน
ฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวนำเรียนย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อสังคมจะเข้าใจผิดคือพี่น้องคนพิการเนี่ยเขามาทำงานเป็นปกติของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขาเป็นพนักงานโรงงานนี้
มาทำงานได้ค่าแรงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิการทางการเคลื่อนไหวคือแขนขาอะไรต้องนั่งวีลแชร์อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีพิการทางการได้ยินก็คือหูหนวก
ค่ะ
มีพิการทางสติปัญญา
ค่ะ
บ้างมีพิการทางการเห็นสายตาคือตาบอด
แต่ก็ทำได้
ก็มันจะ
เป็นส่วนงาน
ตามความสามารถของแต่ละคนนะเพราะมันเป็นภาครัฐจ้างสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนพิการ
ค่ะ
ตามศักยภาพของแต่ละคนไม่ได้จ้างตามตำแหน่งไม่ได้จ้างตามวุฒิการศึกษาครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนโยบายเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพวกเขาก็จะได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
นะคะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องของการส่งเสริมพี่น้องคนพิการแล้วก็ช่วยนะฮะทุเลาปัญหาการขาดแคลนหน้ากากหรือหน้ากากผ้าราคาแพงก็ตามแต่นะกรมส่งเสริมคนพิการของเราเข้ามาช่วยคราวนี้ในส่วนของกิจการสตรีนะฮะท่านผอ.กรุพินคะ รูปแบบหน้ากากดูเหมือนจะแตกต่างจากของทางท่านผอ.วินัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือ
ค่ะ
จริงๆแล้วกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือ
ค่ะ
เรามีหน่วยที่เรียกว่าศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว8แห่งนะคะตั้งอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศก็คือที่ภาคกลางเนี่ยจะมีอยู่2แห่งก็คือที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชลบุรีนะคะ
ค่ะ
ส่วนภาคเหนือนี่มีอยู่3แห่งก็คือที่ ลำปางลำพูนแล้วก็เชียงรายแล้วก็มีที่ภาคใต้คือจังหวัดสงขลาเนี่ยเราศูนย์เรียนรู้เราเนี่ยมีภารกิจในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพสตรีด้านอาชีพอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการฝึกก็คือเรื่องของแผนกเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะทีนี้จากนโยบายของท่านรัฐมนตรีเองเราก็ขานรับก็เลยมาปรับว่าแทนที่จะจัดเย็บเสื้อผ้าทั่วไปเราก็มาเรื่องของการผลิตหน้ากากอนามัยซึ่งไม่ได้จำหน่ายนะคะเราผลิตเพื่อให้กับคนที่มาฝึกอาชีพของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้เอานำไปใช้ในครอบครัวแล้วก็ไปสอนคนในชุมชนนะคะให้ใช้หน้ากากได้มีหน้ากากผ้าใช้ในยามที่หน้ากากเนี่ยมันมีราคาแพงแล้วก็หาซื้อได้ยากอะค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือเราเปิดสอนให้ฟรีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้สอนเฉพาะผู้หญิงไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดอย่างที่ว่าก็ขานรับก็คือนโยบายเรื่องจิตอาสาก็คือทั้งผู้ชายผู้หญิงรับได้หมดค่ะทุกเพศทุกวัยค่ะ
อืม ค่ะจะเป็นผู้สูงอายุก็ได้ตอนนี้ปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่อาจจะเอ้าลูก
มาได้หมดค่ะ เพราะว่า มากันเป็นครอบครัวได้ยิ่งดีค่ะเพราะว่าเราสนับสนุนเรื่องการทำกิจกรรมด้วยค่ะ
อยู่ว่างๆมาทำประโยชน์ดีกว่า นะคะแล้วในการทำนี้ยากไหมคะรูปแบบท่านพอโชว์หน่อยสิคะหน้ากากของ
ค่ะ
กรมกิจการสตรีของเราอ้าว
อันนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ดูใน VTR นี่เป็นของศูนย์ภาคกลางนะคะคือจังหวัดนนทบุรีอันนี้เป็นของที่จังหวัดลำปางค่ะก็
ค่ะ ใช่ใช่ แต่แบบเหมือนกันไหมคะผอคะ
คล้ายๆกันนะคะรูปแบบคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวอันนี้ตัดเย็บนี่อันนี้คือจะเป็นการตัดเย็บโดยที่ใช้ในเรื่องของเย็บจักรนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องเป็นก่อนนะคะคือต้องฝึกจนเป็นก่อนใช่ค่ะแล้วถึงจะทำได้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ
ต้องเย็บจักรให้เป็นก่อน อื ม ค่ะเรียนรู้กันได้ในวันเดียว
ใช่ค่ะได้วันเดียวค่ะวันเดียวนี้ผลิตได้เลยอะค่ะ
อ๋อวันเดียวผลิตได้เลยนะคะแต่ของท่านผอวินัยนี่วันเดียวผลิตได้เลยไหมคะถ้ารูปแบบลักษณะนี้
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ตามนโยบายแล้ว
ค่ะ
เราก็เปิดให้ความรู้กับองค์กรอื่นหน่วยงานอื่นเข้ามา
อ๋อเปิดสอนให้ด้วยอืม
ก็สัก2 ชั่วโมงก็กลับไปทำได้แล้ว
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าเราเน้นคุณภาพด้วย
นี่ค่อนข้างจะยืนยันเพราะเราต้องการันตีกับลูกค้าที่ทางจังหวัดคือเราเป็นโรงงานผลิตอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ฝึกตอนนี้คือไม่ใช่การฝึกคือแค่เราเพิ่มการผลิต
นี่ เราคือมืออาชีพ
ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี
<laughs> ค่ะ
เพื่อให้พี่น้องก็อยากนำเรียนผ่านรายการว่าอาจจะเข้าใจผิดว่าโอ้ผลิตได้เยอะทำไมไม่เอามาแจกอันนี้แจกไม่ได้เพราะ
อันนี้เป็นนโยบายของการส่งเสริมอาชีพคนพิการ
แต่เราก็จะไม่ให้พี่น้องคนพิการ หรือคนไม่พิการไม่ต้องผิดหวังกับนี่เราผลิตอยู่แล้วเราไม่หยุดครับเราพยายามจะเพิ่มจำนวนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตามนโยบาย
แล้วเราเอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นหน้ากากด้วยเหรอครับผอคะ
ก็ผ้าขาวม้านี่คือผ้าขาวม้าแต่ลวดลายถ้าไม่บอกว่าเป็นผ้าขาวม้าก็ไม่มีใครรู้นะเนื่องจากลวดลายมันเกินความเป็นผ้าขาวม้าไปแล้ว
ลวดลายมันสวยมาก
ครับ
นะคะแล้วก็คุณภาพเราสองชั้นเลยใช่ไหมครับผอ
สองชั้นอันนี้ก็ใช้ได้สองด้านซักได้รีดได้นะครับ
ค่ะ
เพราะมันก็เป็นผ้าตัวเดียวที่เราตัดเสื้อนั่นแหละ
ใส่สบาย
ครับ
นะคะวันนี้เบื่อสีแดงก็ใส่สีส้มวันนี้เบื่อสีส้มก็ใส่สีแดงนะคะคุณผู้ฟังทุกท่านคราวนี้ในส่วนของตัวเนื้องานแสดงว่าทางหน่วยงานต่างๆของพม.เราพร้อมสอนพร้อมถ่ายทอด
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้กับทุกหน่วยงานทุก ที่น้องประชาชนทุกคนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะสั่งซื้อเป็นจำนวนมากก็ต้องมาที่พก.
ครับ ฮะพก
นะฮะก็คือกรมกิจการกรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ
ติดต่อได้ช่องทางไหนคะท่านผอ.เผื่อบางคนบอกก็จำเป็นต้องใช้แล้วจะได้ส่งเสริมคนพิการ
ทาง inbox ครับ inbox หน้าเพจครับ
นี่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องโทรมาถามมาขายกันแล้วนะเขา inbox มาเลย
คือ ฮะ พอดีเรามีปัญหาเรื่องลูกค้าแย่ง เราเลยว่าขอในคิวเอาคอมพิวเตอร์เป็นตัวคิว
คุณผู้ชมคะลูกค้าแย่งกันด้วยนะ
ถ้าเดินไปที่ศูนย์วันนี้ให้ได้สิทธิ์แค่สองชิ้นต่อคน ครับ
ไม่ได้เล่นตัวแต่มันจำกัดจริงๆ
คือ จริงๆมีลูกค้าใหญ่รายเอกชนเนี่ยจะมาเหมาเรานะแบบให้ปิดโรงงานผลิตให้เลยเราก็ไม่ทำเพราะเราเป็นหน่วยงานภาครัฐต้องให้บริการประชาชน เราก็ทำตามศักยภาพตามกำลังคนนะครับไม่ใช่เครื่องจักร
เข้าใจ
ฮะ
ดีดี
ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สั่งจองแต่ช้าหน่อยแต่ไม่ยอมเรื่องการผลิตจะพยายามเพิ่มปริมาณให้ได้
ค่ะ โอ้ฟังแล้วชื่นใจนะฮะเราได้ในสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้แล้วก็ยังได้ช่วยเหลือพี่น้องคนพิการด้วยนะคะคราวนี้ท่านผอ.ครูพินอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้เข้าไปร่วมกิจกรรมยังไงฮะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ ทาง พี่น้องประชาชนก็คือใกล้ที่อยู่ในจังหวัด8จังหวัดที่เราว่าเนี่ยก็เชิญชวนได้เลยนะคะที่ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยเปิดรับทุกท่านแล้วก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะแล้วก็จะมีอย่างเช่นวันที่14 15เนี่ยที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็วันเสาร์อาทิตย์ก็มีกิจกรรมนะคะก็มีการฝึกค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็ไปได้เลย
ได้ค่ะ
ค่ะส่วนมากเป็นเวลาช่วง8 โมงถึง4 โมงอย่างนั้นไหมคะท่านผอ.หรือว่า
ก็จะเป็นเวลาแบบ8 โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ยค่ะเปิดได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
พร้อมรับนะคะแล้วก็มากันเป็นครอบครัวได้ยิ่งดีเพราะว่าหน่วยงานเราก็คือกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยสนับสนุนเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เป็นในลักษณะที่เรียกว่าสัมพันธภาพในครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
นี่แอบถามแต่แทนเด็กๆนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าเด็กสักป.1
ค่ะ
ป.2 หรืออนุบาล3เนี่ยนะคะช่วยตรงไหนได้บ้างไหมคะของการทำหน้ากากพอช่วยได้ไหมคะ
คือเด็กก็อาจจะเล็กเกินไปนะคะแต่ว่าอาจจะมาช่วยกันดูแบบรูปแบบทีนี้เราตอนนี้ก็คือขานรับนโยบายท่านรัฐมนตรีก็คือจะมีการเรื่องของการตัดเย็บที่เป็นของเด็กด้วยอะค่ะของสคค่ะแต่เราไม่ได้เน้นเรื่องการขายนะคะเราคือเน้นให้สอนให้เป็นแล้วก็ไปสอนคนในชุมชนทำกันเองใช้กันเองภายในครอบครัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเด็กเล็กไปก็ทำหน้าที่เป็นนายแบบ
ค่ะ
นางแบบให้พ่อแม่ว่าประมาณนี้หนูใส่อึดอัดไหมลูก
ใช่
นะใส่ถนัดไหมแม่จะได้ตัดขนาดเด็กให้ถูก
ค่ะ
นะหรือเต็มที่ดิฉันว่าตัดยางยืดก็พอได้นะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เด็กตัดสายยางยืดนะฮะ
เลือกผ้าอะไรก็ได้ค่ะเพราะอันนี้เป็นผ้าที่จริงๆแล้วเป็นผ้าที่เราใช้ในเรื่องของการสอนในของเราอยู่แล้วเย็บกระเป๋าเลยนะคะเป็นวัสดุที่เราใช้ในการแผนกเสริมสวยเย็บกระเป๋าเย็บเสื้อเราปกติอยู่แล้วอะค่ะ
เย็บกระเป๋า โอ้น่ารักมากๆนะคะไม่ต้องห่วงนะถ้าไปเป็นครอบครัวเดี๋ยวเชื่อมั่นว่าวิทยากรทั้ง80เนี่ยก็คงจะจัดสรรแบ่งงานให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมกับคุณพ่อคุณแม่อย่างน้อยก็คอยเก็บได้ นะคะคอยสอยเข็ม
ค่ะ
เผื่อคุณยายสอยไม่ถูกนะหลานมาสอยให้คุณยายก็ได้นะคะอ่ะท่านผอ.วินัยอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่พี่น้องคนพิการเรายังไงเชิญเลยค่ะ
ครับคือในส่วนพี่น้องประชาชนเนี่ย ท่านก็มีส่วน ช่วยสนับสนุนนะครับพูดเชิงการขายแต่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยไม่ได้มีแค่โรงงานปีตรงนี้นะครับ มีหน่วยงานในพื้นที่อีกซึ่งก็ท่านเป็นนโยบายของท่านอธิบดีก็มอบหมายให้แต่ละศูนย์ช่วยกันผลิต
ค่ะ
อันนั้นท่านก็จะไปใช้บริการได้ไปเรียนได้ไปศึกษาได้แล้วแจกครับแต่ถ้ามาที่ศูนย์โรงงานปีนี่
อืม ค่ะ
ต้องขอความร่วมมือว่าไม่ได้แจกกันนะเพราะ มันถูกทำ
เป็นนโยบายเรื่องของการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้
มันเป็นเงินทุนหมุนเวียนคือเราเป็นหน่วยให้ผลิตเรามีผลิตภัณฑ์ของเป็นตัวเอง
ค่ะ
ต้องผลิตเพื่อจำหน่าย
เข้าใจถ้าเกิดใครมาขอฟรีบอกว่าไปทางนู้นนะฮะไปทางกรม
ใช่ใช่ ครับ
กิจการสตรีและครอบครัวของ
ค่ะ
ครับ
เรา
ฟรีค่ะแต่ต้องมา
นะคะ มาทำด้วยกัน
ทำเองนะคะมาทำเองมาฝึกกันเองค่ะ
ทางกรมพกก็เปิดให้ฟรีเหมือนกันจัดสอนอยู่หน้าตึกที่กรมก็มีคือมันเป็นนโยบายของกระทรวงตามที่ท่านรัฐมนตรีกรุณานำเรียนไปเมื่อสักครู่นะว่า
ใช่ใช่ ดีแล้วค่ะ
ทุกกรมก็ต้องมีกิจกรรมนี้แล้วล่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นาทีนี้แล้วก็แน่นอนท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะคะทั่วประเทศไทยฉะนั้นหลายท่านก็อาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะจุดไหนใกล้ไกลบ้านเราบ้างสายด่วนของพม.เราที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามนี่หมายเลข
1300ค่ะ
1300นี่
00 ค่ะ
ครับ
ตลอด24ชั่วโมงด้วยใช่ไหมคะ
ตลอด24 ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะเผื่อท่านอยู่จังหวัดลำปางอยู่เชียงรายอยู่สุรินทร์เอ๊ะอยากจะไปลองหัดทำเนี่ยไปทำได้ตรงไหนของจังหวัดสุรินทร์โทรไปถาม1300เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าพม.ของจังหวัดสุรินทร์อยู่ตรงไหนยังไงนะหรือศูนย์ฝึกอาชีพนะของท่านผอ.กุรุพินที่ลำปางอยู่ตรงไหนยังไง
ค่ะ
คุณเข้าไปได้เลยหรือแม้แต่ของ พก.นะที่บอกว่าไปเรียนฝึกทำแล้วเผื่อคุณจะไปเปิดโรงงานแข่งเราก็ไม่ว่าเพราะตอนนี้ขาดแคลนกันเยอะนะ
นะฮะยินดี
<laughs> เอาละค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่นะฮะของทางกระทรวงพม.ทุกท่านนะคะเพราะวันนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนทำเกินหน้าที่แน่นอนเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ